สวัสดีค่ะ Yui in Lund จากประเทศสวีเดนนะคะ วันนี้ก็ออกมาเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะ ก็จะพาไปชมบรรยากาศนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ป่าที่เรามาเก็บส่วนใหญ่ก็จะเป็นคันตาเรนนะคะ หรือคนไทยชอบเรียกว่าเห็ดมันปูอะค่ะ ไปดูกันค่ะ นั่นเจอแล้ว หนึ่ง โอ้อยู่ลึกด้วย นี่ เห็นไหมคะ โอ้ยหมานหมานหมาน เดินมาก็เจอเลยค่ะ นี่ สวยๆ ก็มีรอยคนมาเก็บไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมี เห็ดอยู่ค่ะ รอยมีคนมาคุยเก็บไปแล้ว วันนี้ขึ้นเป็นกอเลย เจอแล้วค่ะ ว้าย เจอน้องคางคกค่ะ ตกใจมาเลย เห็นไหม น้องคางคก ขอเห็นดอกนี้นะ โอ้ย เห็ดดอกสวยด้วยค่ะนี่ เจอเห็ดน้ำหมากค่ะ คนไทยชอบเรียกเห็ดน้ำหมากแต่มันไม่ใช่หรอก มันคือ kantkremla เห็ดนะคะ เดี๋ยวจะไปดูเห็ด kantkremla ข้างใน หันกำลังยืนคุยกันอยู่ค่ะ หันมาแล้วเจอ kantkremla ดึงเลย
เจอ
โอ้ยโชว์หน่อยค่ะ นี่ดอกกำลังสวยๆเลยก็ตัดขาออก ปัดด้วยมันจะได้ไม่เปื้อน เห็นไหมเห็นขอบมันไหม เห็นไหมมันจะมีขอบนี่ โอ้ยดอกนี้สวยมาก
ดูดีๆพี่
ค่ะ วันนี้ได้สองอย่างสวยด้วย โอ้ยขาใหญ่เนาะ เมื่อกี้เขี่ยไปแล้วเจอคางคกไม่กล้าเขี่ยอีกเลย <laughs> ตกใจ ดงเห็ดนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเยอะขนาดนั้น แกก็แอบเหยียบไปแล้ว
อืมสวยมากเลย
นู่นนี่กูไปนู่นเห็นไหม เยอะมากเก็บมาแกสังหรณ์ใจ มุมของแก เก็บค่ะเก็บ
เก็บแล้วก็มันด้วยนั่นไง
อืม
มันก็จะเกี่ยว
เฮ้ย มันออกแล้ว บอกว่า
ได้จริงแกงเขาชัก
เห็ดออกแล้ว บอกแล้วว่าออกแล้วออกแล้ว แกก็บอกว่า มันออกช้า มันออกแล้วจริง เราไปสำรวจมาแล้ว ที่ที่แบบว่ามันจะออกเฮิร์สมันออกกันหมดเลย ก็เลยเชื่อว่าทุกป่าออกหมดแล้ว เพราะว่า ป่าเราก็ติดติดกันนี่แหละ ดอกเล็กๆเก็บไว้ก่อน หมกกบไว้ให้เขา ได้ความชุ่มชื้น
ก็เมื่อกี้นี่กูเขี่ยตรงนี้ไง แล้วมันเรียกกูแล้วมันเดินแล้วมันไม่เคยออกก็ดอกใหญ่แล้ว
พี่เขาไม่ได้เกี่ยวไว้ก็มีนะคะไม่กล้าก้าวขาไปไหนเลย
ดอกล่างอย่างนั้น
กลัวเหยียบเห็ด เจี๊ยบเหยียบเล็บแล้วหนึ่งนี่เจี๊ยบไม่เห็น <laughs> อีกเกมไม่ได้เขี่ยไว้
โอ้ย
นี่
แม่งตอมจริงเลยยุง
ยุงเยอะกัดก็เจ็บ บางทีก็ต้องปิดปิดวิดีโอเนี่ย แล้วทะเลาะกับยุงก่อน <laughs> ไม่อยากโวยวายใส่คลิป เพราะว่ายุงกัดค่ะ <laughs> โอ้ยเละเลยนี่ เอาไหมนี่เละๆนี่
เอาให้หมดเลยตรงนั้นนะเขี่ยกบไว้ มันมันเข้าขึ้นได้ แล้วตรงนี้มันขึ้นเร็วกว่าปกติมันขึ้นช้ามากเลย
ใช่ ก็บอกอยู่มันขึ้นแล้ว ไหนๆยังเก็บตรงนั้นไม่เสร็จเลยค่ะเขามาเจอตรงนี้อีก โอ้ยสวยสวยสวย ต้องถ่ายรูปเลยพี่เจี๊ยบถึงขนาดต้องหยิบกล้องเลย เอช ดี กันเลยนะคะนี่สวยมาก เป็นกอเลยค่ะ เก็บค่ะเก็บ เอาเลยโอ้ย สวยมากกบด้วย พี่กบดีๆเลย แหล่งเห็ดเราเอง ต้องกบดีๆ เล็กๆไว้ก่อน กบดีๆ โอ้ย กบดีๆ โชว์หน่อยในมือ อือหือ สวยมาก ขอถ่ายรูปด้วย
นี่ มีลางสังหรณ์
ยังไม่เสร็จค่ะ กลับมาที่เดิม <laughs> นี่ ได้เยอะเลย ยังไม่มีใครมาเร็วๆๆๆๆๆ
ไม่มีใครมา
โอ้ยข้างทางขนาดนี้
ไม่มีใครมาเลย ถึง
โอ้ยหมาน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 
อืม
โอ้ยขาเนาะ
อืม
โอ้ยดึงดีๆสิ
ไม่มี
อย่าดึงเยอะขนาดนั้น
แสดงว่าไม่มีใครมา
สงสารย่ามอสนี่
แสดงว่าไม่มีใครมา
นี่
แสดงว่าไม่มีคนมา ถ้ามีคนมาไม่รอด
นี่
สวยมาก
โอ้โห ดึงดีๆสงสารย่ามอสกบด้วย
อืมสวย
นี่คือแหล่งขุมทรัพย์ของพวกเรา เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาดีๆ อุ้ยนี่นะคะ ดอกใหญ่ รีบเดินมาเลยเพราะว่ามีคนมาค่ะเมื่อกี้นี้ นี่ หลายอยู่ค่ะ อุ้ยนั่น อุ้ย อุ้ย ดอกหงายเลยค่ะ อุ้ย อุ้ยโชคดีที่เดินเข้ามาค่ะ เอา นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะดูเห็ดค่ะนี่
คนมันหมาน
หนูยังได้ข้างทางอยู่เลยเมื่อกี้เนี้ยพอหนูเห็นพี่คุยคุย หนูก็เลยต้องพูด ว่าให้รอหนูก่อน ยื่นมือมาโชว์เห็ดหน่อยค่ะ
ยังเก็บไม่หมดเลยเว้ย
ขอดูในมือก็สวยแล้วค่ะ
อืม
แกเก็บได้
ไปแกงไปวัดนี่
ที่แกเก็บได้นะคะนี่สวยๆ
เยอะขนาดนี้ แค่เนี้ย
เยอะไม่เยอะก็ดอกใหญ่ไว้ก่อนแหละเห็นปะล่ะอ่ะ แค่นี้ก็
อ้อมนั่นอีกนั่นมุมนู้นเราก็ลงไปนั่น
ก็นั่นแหละแค่จะบอกว่าไม่มีไม่มีอย่างเดียวไม่ได้ ป๊าดมา
ขา เอาตรงนี้ก่อนขาตรงนี้ด้วย
ขา โอ้โห สุดยอด
จะเน่าแล้วเว้ย
ดอกใหญ่แล้วอ่ะรอพี่เจี๊ยบมาเก็บไง เจ้าของโซน นี่ดอกหนึ่งนี่นี่นี่
ดำปึ๊ดเลย
หัวตะกร้านี่
จะไปนั่งตัด
เขาไม่มาพันลึกขนาดพี่หรอกมุมพี่ทั้งนั้นแหละเนี่ย
อืม
เนี่ยดูโอ้โห
มันจะหนีแล้วเว้ยนั่นนั่น
พี่เจี๊ยบจะออกจากป่าแล้วเมื่อกี้เนี่ยบอกป่าแห้ง เราต้องมี อ่ะโชว์มือโชว์มือ อืม
กำลังขึ้น สงสัยฝรั่งเอ้สองผัวเมียปีที่แล้วเหมือนกันนะ
แก่แล้วต้องช่วยกันทำมาหากินอีกคนนึงเก็บอีกคนนึงอ่ะ
ค่ะ
ถ้าบอกบุ๊บบับบุ๊บบับมันเวียนหัวเด้
เห็นหัวเด็กแก่แล้ว นี่ไง
นี่เห็นไหม เหลืองๆเลยค่ะ โอ๊ยขาหัก นี่เล็ก ไว้ก่อน อืม อันนี้เอาไว้ก่อน อันนี้ นี่ นี่นะคะกำลังผัดใส่แซนด์วิชอร่อยค่ะแบบนี้ โอ้ตรงนี้เยอะมามา หันไปตรงไหนก็เป็นเห็ด นี่เลื้อยมาถึงตรงนี้แล้ว
มึงอย่าลืมมานะถ้ากูไม่อยู่
นี่นี่นี่
มึงแปลง
<laughs> มีการฝากสมบัติ
ใต้ต้นไม้
เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะไปเซเมสเตอร์ไปเก็บเบอร์รี่แกเลยว่า อย่าลืมมาดูให้แกนะตรงนี้ มีการฝากฝังกันด้วยครับ เห็ดเห็ดให้ดูก่อน นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่นะคะ เริ่มเก็บหมานค่ะหมานวันนี้
เราเราสวดมนต์ไหว้พระไงแล้วเขาก็ได้บุญด้วย
คุณ คุณพี่เขาก็บอกว่า
เจ้าป่าเจ้าเขา
ยังไม่ขึ้นหรอกยังไม่ขึ้นหรอก แต่ว่าก็เต็มอ่ะเนี่ย
มันชุ่มด้วยแหละ
เหลือบมันเกาะยุงก็กัด เจ็บ
ยังไม่ใหญ่ดีเนาะ
เฮ้ยมันบานหมดแล้วนะมันแก่แล้วนะ
อืม มันไม่มีคนมาเห็น
ตำแหน่งเราก็ออกเหมือนกันนี่ โอ้ยมาแล้วค่ะ มาทุกโซนจริงๆทีนี้เห็ดมารัวๆค่ะนี่ ตำแหน่งที่เคยเก็บก็เดินดูไปเรื่อยนะคะ มันจะขึ้นอยู่ตรงหัวหญ้าแบบนี้อันนี้ก็กำลังขึ้นนะเก็บ กบไว้ก่อน เจอดอกใหญ่ข้างถนน
ขา
ป๊าดโอ้โห
ขามันนางสาวไทย
ทำเสียงสูงมากพี่เจี๊ยบ <laughs> ต้องรีบมาดูเลยทีเดียว
เขาเดินเออเขาเดินทำไมเขาไม่เห็นวะ
<laughs> แล้วก็นั่นอีก อ้าวเก็บเร็ว
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเอาตัวนี้โอ้ยมันกินดูสิเนี่ยโอ้โห
สวยๆเลย ขอถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอถ่ายรูปแป๊บนึง เอาใบออกด้วย หนึ่งสองสาม
ขาสวยไหม
มันก็ชอบมาเบียดหญ้าอยู่เนาะ
มันชุ่มดิ
กบด้วยทิ้งไว้ให้ให้ทาบกิน <laughs> โชว์มือหน่อย
อ่ะทิ้งไปแล้ว
ไปซะแล้วอันนี้อีกนะคะ
ขา ยังไม่ใหญ่ดีเลยขาเป็นนางสาวไทยเลยอวบหรือเปล่าเหงื่อเข้าตายังบอกว่าไง
โอ้ยวิ่งเสือเตะกิ่งไม้ เสียหลักตีไม่ล้ม
มันชุ่มไง
โอ้ยดอกใหญ่มาก
ส่งรูปให้ด้วยนะ เราจะส่งไปเยอะโอ้โหตัวนี้สวยจริงว่ะ
นี่นะคะ สวยมาก
โอ้โหเขาไม่เห็นเลยว่ะ
เก็บ <laughs> ฝั่งนี้อย่าเพิ่ง ดูต่ออีกทีตรงที่โซนที่พี่เคยเก็บอ่ะ
เดิน โซนนึงไม่ได้ไปอืมอืมอืม
นี่ตรงนั้นหนูก็ยังไม่ได้ดูว่าพี่มาหนูก็ออกเลย
ดอกใหญ่มาก
ขอดูเอาดอกมาให้ชื่นชมหน่อย อือหือ
มันชุ่มกบไว้
มาสิ
อืม
เอาดอกเมื่อกี้มาสิพี่
อืม
ดอกใหญ่เมื่อกี้เนี่ยโอ้ย
ส่งรูปให้กูนะส่งไปเยอะกูส่ง
สุดยอดนะคะสามดอกที่เก็บได้เมื่อกี้นี้ใหญ่มากสวยมาก เร็วๆเลยพี่เจี๊ยบนี่โอ้โห โซนเก่าพี่เลยเนี่ย พี่เคยเก็บแถวๆนี้หนูจำได้
ใต้ต้นไม้
เนี่ย ป๊าด
หัวเข้าตาเยอะ
มาหนูถ่ายคลิปอยู่นี่ มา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  เก็บเก็บ เก็บก่อน
หัวเข้าตาว่ะ
เอาพี่เก็บไปเดี๋ยวหนูเลงต่อช่วยกันทำมาหากินพวกเราอายุมากแล้วเราต้อง tag team <laughs>
มองไม่เห็นหัวเขาแสบตา
ก็บอกอยู่ว่าหาแล้วพี่เก็บ tag team tag team กันเก็บนี่อุ้ยเนี่ยนี่นั่น <coughs> ดูใต้นี่ดีดีดี นี่ น้องหมูคุยไปเนี่ยเหยียบเห็ดป่ะน่ะ
สงสัย
นี่นะคะ จะไปหาพี่ก็อย่างเดียวเลยเกือบเหยียบเห็ดแล้วก็ตรงนั้นอีก มีกอหนึ่งขอเลย แล้วก็นั่นอีกเห็นปะนะ
ก็หาเห็ดไม่เจอเขาเห็ดยังไงเขายังไม่ได้เห็ดว่ะ
นี่
กำลังขึ้นเนี่ยยุ้ยเนี่ยเองมาเที่ยวหลังพอดีเลยตุ๊ดตุ๊ดติ๊บบอกแล้ว
นั่นอีกดอกเจอ เราก็เจอแต่ว่าของเขาเยอะกว่าไง
นี่ยาวถึงนี่เลย
ป๊าดนั่นไปนู่นนู่นนู่น
ก็บอกว่า
โอ้โห
ดีแล้วไม่มีใครมาบอกแล้วเชื่อกูเชียนบอกแล้ว
เอาเก็บ
เนี่ยเวิงเห็ด
เซียนเห็ดเก็บเร็วเหยียบล่ะ
มึงเก็บตรงนู้นไป อ๋อมึงจะถ่ายรูป
ถ่ายวิดีโออยู่ นี่เก็บกองก่อนอย่าเพิ่งใส่ตะกร้า วันนี้ต้องทำเวลา มันก็จะแบบว่าไม่ได้ปัดไม่ได้อะไรนั่นอีกนะขึ้นไปหนุนไปไม่กล้าตรงนู้นนี่เราก็หลายเหมือนกันปะล่ะแน่ๆไม่ได้ ยอมไม่น้อยหน้าพี่เจี๊ยบนะครับนี่ โอ้ย เอาเอาเอา บอกว่ามีก็มี ก็มาช่วยกันเก็บเด้อ ทางนี้
เดียวได้ครึ่งตะกร้าเลย
นี่ คุยไปทางไหนก็เจอนี่
อืม ถึงบอกว่า
นี่ ป๊า
ดู
ดนี่ โอ้ยดอกสวยๆมาดูมาดู กองให้ดูเลยนี่อีก เอาดอกใหญ่ ดอกเล็กเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ เห็นปะเนี่ย
กูไม่เห็น กูเดินทางกลางวัน
นี่
ไม่เห็น เนี่ยเนินสวรรค์เนี่ยได้กินตลอดเลยมาที่ไรก็ไม่เคยพลาดเนินนี่ ตั้งแต่เก็บเห็ดใหม่ๆ
ออกแล้วนั่นน่ะ แล้วก็นูนอีกน่ะ กำลังมายังไม่เยอะ
กำลังมานี่ แต่ขามันสวยด้วยนะ แต่ขามันด้วย
เนี่ย
เก็บทีว่ากูก็ดูตรงนี้เหมือนกันเลย
เอาก็อยากให้
จะดูถูกที่จะที่เขาถ่าย
ก็อยากให้พี่เห็นไง
เป็นเป็นแพรเป็นแพรเนี่ยมันไม่มาดีเลยแสง
หนูก็กลัวสัตว์ประหลาดแต่กลัวคางคกเมื่อเช้านี้ตกใจ เปิดขึ้นมา อุ้ย เปิดขึ้นมาเป็นแบบตัวคางคกเลยอ่ะ <laughs> จมูกจุ่มอยู่กับเห็ดอ่ะ หนูเลยกลัว เบรกกันนะคะ นี่ ข้าวเหนียวกับปลาทอด ขนมแอปเปิลน้ำพร้อม กระดาษเปียก รถนี้พร้อมมากค่ะ ทุกอย่างเสือเสือตอนนี้ก็จะตัดเห็ดกันนะคะ
อ่ะจะที่
รีบสาวๆมาเพราะว่าทันเวลา จะพาพี่เจี๊ยบแวะไปดูอีกโซนหนึ่งแล้วก็จะกลับละ ตอนนี้กินข้าวอิ่มกันแล้วค่ะ ก็จะเริ่มทำความสะอาดเห็ดตัดเห็ดกัน นี่ของพี่เจี๊ยบ ก็เก็บด้วยกันนั่นแหละค่ะ แล้วอันนี้ของเรา เวลาแบบว่า เดินห่างแยกกันอะไรเงี้ยก็จะเก็บใส่ตะกร้าเราตัดเห็ดกันเสร็จแล้วค่ะ ตัดไปคุยกันนู่นนี่นั่น ก็ได้เท่านี้ เยอะอยู่นะ
เรา
เยอะๆ จะเก็บใส่ถุงกระดาษกันนะคะ แล้วก็ จะได้เอาตะกร้าไปใช้ต่อ ชิวๆ
ได้แกงให้พระอีก
<laughs> พี่เจี๊ยบจะแกงไปถวายพระนี่ แกงเห็ดอะ แกงเห็ด แกงเห็ดอะอร่อย แกงแบบแกงเห็ดอีสานน่ะ
อืม
ที่เขาแกงเห็ดเพิงเห็ดขมกันน่ะ แล้วมีใส่ผักอีตูใส่ปลาร้าใช่ปะล่ะ
ทำ อืม ใบอีตูที่วัดเยอะ
อันนี้ก็อร่อย ใส่แกงอ่อมก็อร่อยนะคะเนี่ย ดอกเล็กๆอย่างเงี้ยใส่ไปเลยเนี่ย ดอกเงี้ยใส่ไปเลย ดอกใหญ่มากหน่อยก็ฉีกครึ่งอะไรแบบเนี้ย อร่อย แล้วก็ผัดหมู ผัดหมูน้ำมันหอยอ่ะ อร่อย
ไปผัดใส่มาม่านี่อร่อย
ยายใบทำให้กินอร่อยมาก
โอ้ยสับใส่มาม่านี่เมื่อก่อนปีที่แล้วไม่มีเห็ดกินกินเห็ดดีนะดูเลย ผัดมันกินตลอดเลยโหกินไม่เบื่อเลย
ได้ครึ่งถุง
โอ้ยเป็นกิโลนั่นนั่นน่ะ
เยอะ
โลนั่นเนี่ยเกือบโลนั่นนี่
อืม อืม